สวัสดีครับ มาเกาะอีกแล้วครับมื้อนี้ จับสลากได้เกาะสมุยครับ แต่ว่าส่งของแล้วล่ะครับ มาส่งมือเดียวออกมือเดียวแล้วครับนี่ ส่งสามจุดนะครับส่งของสามจุด พามาเบิ่งน้ำครับผม นี่หางเรือครับนี่หางเรือ อันนี้ครับนี่อันนี้รถนะครับ เอารถลงเรือมาหมดแล้วครับผม เอาลงมาหลายคันแล้วครับ บัดที่นี่ น้ำใสเลยครับบ่แม่นบ่ใสเด้ ใสแจ๋วเลยครับ เกาะสมุยครับนี่ครับเบิ่ง อันนี้สองเครื่องยนต์ครับนี่เพิ่นว่าสองเครื่องยนต์ ผมว่ามันแล่นอยู่นี่ประมาณ สิบ่สี่สิบพุ่นบ่ฮึ ไวอยู่เด้ครับมันมันช้าๆเด้ไหลลุยๆไปเนาะ เพราะว่าน้ำมันใสขนาดเดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้ครับว่าแม่นน้ำแร่ อันนี้ก็มีไม้กั้นอยู่นะครับ หางเรือ บางคนก็ว่า ถ่ายมาให้หยังถ่ายเรือถ่ายน้ำ ผู้มันบ่เคยเห็นก็มีครับแต่ผมยังบ่เคยเห็นเนาะผมก็เฮาก็เคยเห็นนี่ ก็คือว่าล่ะครับคันบ่ขับหกล้อก็คือ บ่ได้เห็นดอกครับของแบบนี้ มันไปทั่วทีปไปทั่วแดนนะครับไปเบิด แล้วก็เกาะสมุยครับบ่แม่นน้อยๆครับใหญ่อีหลี ดูครับเจ้าพี่ ว้าไปพู้นครับไปพู้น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  ไปทางพู้นครับ บัดนั้นทางพู้นเป็นเกาะพะงังครับผมเกาะพะงัง ก็น้ำใสคือกันครับ โอ้นกนางนวล มาบินจั่งซี้นี่ หาบ่มีหม้องจับเดียวจั่งใดนี่ อืม นี่ครับนกนางนวลครับนกนางนวล มันมาหาจอบกินปลาแล้วครับนี่คันปลาลงปุ๊บเลยนี่ อ๋อ คือสิแห้งนะครับ ใบพัด สิบ่ห้าพันกว่าแรงม้าพู้นบ่นี่พี่น้อง มันจั่งสิเอาอันนี้ไปได้ เบิ่งท่อควันครับพู้น เบิ่งท่อควันรถ อายทวนๆอยู่ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับว่ามันหลายๆคันบ่ ไผว่ามัน ไม่กินอะไรใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมันหน่อยคันนะครับ เบิ่ง อันนี้มีสองแถวครับ พู้นครับรถผมเห็นบ่สีม่วงๆ มีสองแถว มีแต่คันใหญ่ๆพร้อม อันนี้ก็หน้าต่างครับนี่ กลัวแดด เอ้ย เบิ่งน้ำครับพุ่น นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาย่างขึ้นไปข้างบน ได้ละ โอ้ ไหนน้อนี่เนาะ ขึ้นทางนี้คือเก่าล่ะ หาทางขึ้นบ่เห็นครับ อันนี้ คุณน่ะรถเพิ่นน่ะสูงขนาด อันนี้เป็น น้ำพุเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายก็ไปข้างใน อ่า ชั้นสองก็เป็นห้องน้ำชั้นสามนะครับพี่น้อง เป็นหม่องคน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชั้นสามครับผม ครับชั้นสาม ก็มีหม่องพักคนเหมือนกัน เป็นเกาะครับเป็นเกาะสมุยไปไกลอยู่ครับ กว้างใหญ่ เรือ อันนั้นน่าสิเป็นเกาะพะงัง เกาะอิหยัง หลายเกาะ ผมก็บ่รู้ปานใดนะครับ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่า อันนี้สำหรับคนบ่เคยเห็นนะครับเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดเคยเห็นแล้วครับผ่านครับ ลาไปก่อนครับผมกลับบ้าน